บายดีทุกๆคนทางภายในและต่างประเทศเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่อง YouTube ของ Maylee คือเก่า มื้อนี้ Maylee มาจูงงัวกินหญ้านะตามคันนา ก็เลยถ่ายคลิปให้ FC ทุกๆคนเบิ่งกัน จูงงัวกินหญ้า <coughs> ยามแลง ประมาณ 3 โมง 4 โมงแลงแหละ ข้าวก็ถืกพาก ปีนี้ก็เลยบ่งามปานใดนะ จูงงัวกินหญ้าไปนำ ถ่ายคลิปไปนำนะ ผู้แม่เพิ่นจูงสองโตงัว เมลี้จูงตัวเดียว จูงกินหญ้าคันนา บ่ได้ปล่อยไปตามดงตามป่าดอก มันบ่มีเดิ่นก็เลยได้จูงอันกินตามคันนา หั่นน่ะ งัวสามโต จูงบ่อนหญ้าดกๆ เนี่ยให้มันกินมันจึงอิ่มไว อุ๊ย ออกก่อน <laughs> บ่อนนี้มันเปื้อน มา มา มาพี้ งัวก็ฮู้ มันเคยกินหญ้าคันนาแบบนี้แล้ว จูงแต่กินหญ้าคันนาเลยคู่มื้อคู่มื้อ ข้าวกะบ่งามปานใดเด้ จูงงัวกินข้าว <laughs> แต่ว่า โอ้ แม่เพิ่นกะ ยามแลง บรรยากาศยามแลง ถ่ายกับงัว <laughs> เบิดเวียกแหละ <laughs> บ่มีคลิปสิถ่าย ฮะ <laughs> หญ้าก็หลายเลยเนี่ย เอ้า ถ่ายคลิปกับงัวนี่แหละ <laughs> ให้ FC เบิ่ง <laughs> ข้าวก็บ่งามแม่เพิ่นว่า ข้าวถืกพาก ข้าวก็มีแต่หญ้า <coughs> บ่ได้ข้าวดอกปีนี้ โอ้ คันนาขาดนะ ข้าวแดงๆ มันบ่ขึ้นเลยนะ พุ้น จูงงัวกินหญ้า งัวแม่มาน <laughs> จูงกินจักหน่อยมันก็อิ่มละ บ่มีเดิ่น บ่มีเดิ่น บ่มีป่าผูก ไปว่าล่ามมันไปหากินเองมันนะ ก็เลยได้จูงหญ้า เห็นกะปู ทุกคนเห็นกะปู กะปูกะแม่ อ้าว ใส่ละ ไปแล้ว ใส่อะ ไปสิเอากาบมันแบบจี่กิน ไปซ้ำ คุบบ่ทัน มันลงเหลือกระยะละ ไปกินบ่อนใหม่ <coughs> โอ้ย เป็นไออยู่ บ่เซาเทื่อ เป็นไข้ มีแต่คนเป็นไข้ นี่ อ่ะ นั่งอยู่กินอยู่นี่ ถ่ายกับงัว ถ่ายคลิป <laughs> ชีวิตคนถ่ายคลิป <coughs> นี่ผักขะแยง ใส่แกงหน่อไม้ กินกับตำบักหุ่งก็ได้ กินกับส้มก็ได้ นี่ กินกับเอามะขามม่วนใส่แล้วก็กับแจ่วปลาแดก กินแซ่บๆ นี่ งามๆ หอมๆ ได้กินแกงหน่อไม้เด้ ได้กินแล้ว หอมๆ ผักขะแยง บ้าน Maylee เอิ้นผักขะแยง บ้าน FC เอิ้นผักหยังนี่ อย่าลืมคอมเมนต์เด้อนี่ งัวไก่เข้ามาแล้ว งัว <laughs> เจ๊จอย จอยคือผู้เจ้าเลยวะ จอยคือเจ้าของ เจ้าของยังจอย งัวบ่ได้ฮับสารอาหาร หญ้ามันบ่ดก จักหน่อยเฮาก็เอางัวไปผูกเนาะ ค่ำจักหน่อย จูงจักให้กินจักหน่อยก่อน อยู่ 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 <coughs> ข้าวนาก็แดงๆ ฮอดบ่งามซ้ำ ยังบ่ออกซ้ำอันนี้ ยังบ่ถอดรวงข้าวซ้ำ ทางพุ้นเนาะ ข้าวออกหมดแล้ว ทางพุ้น นี่ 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 ส่วนทางพี้ จะเป็นเม็ดละ สิได้เกี่ยวก่อนแหละทางพุ้น อันนี้ยังบ่ได้เกี่ยวดอกนี่ ฮอดบ่ขึ้นซ้ำนะ ข้าวฮอดบ่งาม ใส่ปุ๋ยก็หมดสามสี่สอบแล้ว โอ้โห แต่เทิงลงมาฮอดพุ้น ดำแล้วก็เกี่ยว มาแล้ว งัวของเมลี่ โอ้ เบิ่ง <laughs> จะพวกข้างรัก <laughs> นี่ จูงงัวกินหญ้า ไป มาพี้ มาพี้ มาบ่อนอันนี้ บ่อนหญ้าดกๆ พี้ พางัวไปกินบ่อนหญ้าดกๆ ก่อน อ้าว อยู่นี่แหละ แม่เมลี่เพิ่นกะจูงกินหญ้าสองโตเพิ่นจูง เมลี่จูงตัวเดียว นี่ สองแม่ลูก จูงกินหญ้าคันนา นี่ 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 หมาน้อย เฮ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งหมา เบิ่ง เห็บ เห็บหมา โอ้ อาจสิเว้าบ่เพราะเอิ้นปานใดเด้อ อันนี้มันมีอยู่ในหมาเนาะนี่นะ หมาของเมลี่นี่ <laughs> มักหยอกมัน เบิ่ง มื้อนั้นก็อาบน้ำให้ เอาออกให้ก็ยังบ่หมดน่ะ เบิ่งแน่นี่ พ่อเมลี่จนซื้อเอาอิหยัง เอาสเปรย์มาสีด โอ้ย หมาตำ สองโตนี่ขี้ดื้อนี่ สละโทรศัพท์ตกน้ำ เบิ่งแน่นี่ โห เพิ่นตำกล้องเมลี่ บ่ หมาสองโตนี่ขี้ดื้อเลย คันตกน้ำนี่บ่มีเงินซื้อได้เบิ่ง ไหว <laughs> เออ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ โอ้ จับเพิ่นนี่ก็แข้วเพิ่นครบแล้วได้ อยากเอาอันมัด เอาหยังออกให้เพิ่นก็ได้ ไป หากินบ่อนใหม่ มาพี้ เบิ่ง นั่น เบิ่งแน่ ขาตั้งกล้องก็หลุดแล้ว เบิ่ง ว่าช่วงนี้มันเป็นจั่งใดชีวิต ขนาดขาตั้งกล้องยังบ่เป็นใจแล้ว ยังหลุดเลยนี่ โอ้ หลุดออกจากกันเลยนี่ เพหมดเลย นี่ เพหมดเลย ออกแล้ว เออ ล้ม ล้ม มาพี้เด้อ นี่ข้าวนาออกนะ ข้าวออกแล้วนะทุกคน มื้ออื่นสิเฮ็ดคลิปกินตำบักหุ่งให้เบิ่ง <coughs> พี่ มาพี่ มาทางพี่ อ้าย อยู่หั่นแหละ เอ้า หญ้าบ่มีให้กิน <laughs> หญ้าคันหญ้าก็จูงกินคู่มื้อ มันก็บ่มีแหละ <laughs> หญ้าก็ได้ ล้มลุกคลุกคลานอยู่นี่แหละ ชีวิตเฮา นั่งก่อน เมื่อย จูง จักหน่อยสิเอาไปผูก ฮ้อน ฮ้อน เอ้ย ห้ามกินข้าว จูงงัวกะกัดเขา คลิปเลี้ยงงัว แต่ละมื้อก็จูงงัวกินหญ้า เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง มื้อนี้ก็เลยทั้งจูงงัวทั้งถ่ายคลิปให้ FC ทุกๆ คนเบิ่งเนาะ จูงงัวกินหญ้าคันนา แต่บางทีแบบเมลี่ไปแบบว่าไปงานบุญหรือว่าไปตลาดตะลี เพิ่นเห็นเมลี่เนาะว่าเมลี่นะเฮ็ดช่องยูทูบ แต่แบบก็มีคนมาทักอยู่ว่า ข้อยฮู้จักเจ้าว่ะ ข้อยฮู้จักเจ้าได้ว่ะ และเมลี่เอะใจถามว่า เจ้าฮู้จักข้อยแนวใดวะ ข้อยคือบ่ฮู้จักเจ้า และเขาเว้าว่าฮู้จักกันเมลี่ตามช่องยูทูบแหละ เห็นเจ้าเฮ็ดคลิปนั่นเฮ็ดคลิปนี่ แบบคลิปกินเฮ็ดถ่ายไปหั้นไปนี่ เขาเว้า เมลี่ก็ โอ้ ว่ะ ก็ฮู้สึกดีใจแหน่ ก็ฮู้สึกเขินๆ แบบอายๆ แหน่หน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเมลี่ก็บ่ค่อยแบบมีแบบไผมาทักแบบนี้ แต่ก็มีหลายคนเนาะ เพราะว่าเมลี่ก็เฮ็ดคลิปหลิ้นแบบหลิ้นติ๊กต็อกแหน่ แบบนี้นะ หลิ้นติ๊กต็อกแหน่ ก็มีคนฮู้จักเมลี่ทางติ๊กต็อกก็หลายอยู่ แบบว่าไปหั้นไปนี่ก็มีคนทักอยู่แบบว่า แถวใกล้ๆ บ้านนี่แหละ <laughs> แต่ว่าคนโหดนั่นอยู่ไสดอก แบบว่าคนใกล้ๆ แถวบ้าน คนที่ฮู้จักเมลี่ แถวเซโน ว่าอะไรกะ แถวเซโนนี่แหละ เพิ่นฮู้จักและเพิ่นก็ทักถามแบบนี้ โอ้ เนี่ย คันมีคนมาถามก็อยากเขินๆ หน่อยหนึ่งได้ สำหรับโตเมลี่ก็แบบเขินๆ นิดนึง เขินผู้บ่าวมาถาม <laughs> แม่เพิ่นสิเอาไปผูกแล้ว <coughs> เอ้ย ตำอันนี้โทรศัพท์ตกน้ำมีได้ เออ เบิ่ง ไป ไป หัน มันสิถือโทรศัพท์ หะเด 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 โอ้ย แฮงระวังอยู่ หมาน้อยนี่ โห เบิ่ง เบิ่ง คันหยอกเพิ่นแฮงขี้ดื้อหมานี่ เบิ่ง แจ็คกี้ ไม่ ชื่อหมา Maylee ก็ชื่อแจ็คกี้พู้นใด๋ <laughs> ชื่ออย่างหรูหรา ชื่ออย่างดูดา โอ้ เพิ่นลงขี้ตมแล้วเพิ่นหาปลาขอน หมาตัวนี้ ตัวแดง ข้าวเริ่มออกแล้ว ออกหลาย สิไปผูกแล้วแม่ ถามแม่ แม่เพิ่นว่าพอแล้วว่ะ เอาไปผูกว่ะ นี่นะ มื้ออื่นจั่งสิจูงใหม่ เนี่ย ก็อิ่มแล้วล่ะ ไป ไป เอางัวไปผูกก่อนทุกคน เอางัวไปผูกแล้ว เดี๋ยวสิเอาไป งัวผูกแล้ว งัวแล้วทุกๆคน นี่ และ Maylee ก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะทุกๆคน ลืมฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องยูทูบของ Maylee เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ Maylee นี่ก็ขอโตก่อน บ๊ายบาย